คำเตือน เนื้อหาข้างในเป็นการสปอยล้วนๆ ถ้าท่านใดที่ยังไม่ได้รับชม สามารถปิดคลิปนี้ไว้ก่อน แต่ถ้าท่านใดที่ไม่มีเวลารับชมเอง ก็มาดูที่ช่องเราได้เลย เนื้อหาข้างในอาจผิดพลาดก็ขออภัยมาณที่นี้ ก่อนจะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ทิ้งไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปด้วย
สวัสดีครับผม วันนี้เราอยู่กับช่อง TTK Studio ช่องสปอยการ์ตูนสำหรับคนขี้เกียจ และวันนี้เราจะพาทุกคนไปฟังเนื้อเรื่องโคนันตอนที่ สี่สิบเก้า ถึงตอนที่ ห้าสิบสอง แต่ก่อนจะไปรับชมกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย ถ้าทุกคนได้กดกันหมดแล้วก็ไปรับชมกันได้เลย เปิดมาที่โคนันที่โทรหารันด้วยเสียงของชินอิจิ และดูเหมือนโคนันนั้นจะเป็นหวัดด้วย แต่แล้วที่สำนักงานก็มีแขกมา และมาตามหาคุโดชินอิจิ เขาชื่อฮัตโตริเฮจิ เป็นนักสืบมัธยมปลายที่เหมือนกับชินอิจิ และฮัตโตริที่เห็นโคนันเป็นหวัดจึงรินยาที่เขาพกมาให้โคนันดื่มซึ่งฮัตโตริมาหาชินอิจิก็เพื่อพิสูจน์ว่าใครคือนักสืบที่เก่งกว่ากัน แต่แล้วโคนันก็ได้เกิดอาการเมา เพราะที่ดื่มเข้าไปเมื่อกี้ก็คือเหล้าจีน แต่แล้วก็มีลูกค้าอีกคนที่มาหาโมริและจ้างโมริให้สืบประวัติของแฟนลูกชายของเธอเอง และให้โมริไปคุยรายละเอียดที่บ้านของเธอพร้อมกับสามี และฮัตโตริก็อาสาจะตามไปด้วย เมื่อมาถึงคุณนายก็ได้เปิดเข้าไปในห้องของสามีที่ล็อกไว้ซึ่งก็เห็นสามีของเธอที่หลับอยู่ เธอจึงได้ไปจับและปลุกสามี แต่แล้วสามีของเธอก็ได้ล้มลงเพราะเสียชีวิตไปแล้ว โมริจึงให้รันโทรตามตำรวจมา และตัดมาที่สารวัตรที่มาถึง ซึ่งผู้ตายชื่อซึจิมุระเป็นนักการทูต ฮัตโตริได้บอกว่าผู้ตายถูกฆ่าด้วยยาพิษ และก็มีจุดสีแดงตรงโคนผม และเข็มก็ยังตกอยู่ใกล้ๆศพ ซึ่งตายไม่เกิน สามสิบ นาทีหลังจากที่พบศพ และคนร้ายต้องอยู่ที่นี่ ส่วนในห้องนี้นั้นเป็นห้องปิดตาย คนที่มีกุญแจเข้าออกได้ก็มีแค่สองคน ก็คือคุณซึจิมุระและภรรยา ซึ่งกุญแจก็อยู่ในกระเป๋าของผู้ตาย และกลายเป็นคดีฆาตกรรมในห้องปิดตาย ส่วนโมริที่ยังงงในรูปคดี ก็ทำให้ฮัตโตริรู้ว่าคดีทั้งหมดที่โมริคลี่คลายนั้น ต้องเป็นฝีมือของชินอิจิแน่นอน ตัดมาที่สารวัตรและโมริได้สอบปากคำผู้ต้องหา ซึ่งเวลาฆาตกรรมก็อยู่ประมาณบ่ายสามโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็นคุณโคอิเคะที่เป็นพ่อบ้าน ได้คุยกับเพื่อนบ้านตั้งแต่บ่ายสามโมงถึงสี่โมงเย็น คุณทาคาโยชิและแฟนสาวยูกิโกะเพิ่งกลับเข้าบ้าน คุณโทชิมัสึก็มาถึงที่นี่ตั้งแต่เวลาบ่ายสองโมงและนั่งดูทีวีอยู่ในห้องนั่งเล่น และคุณนายที่ไปหาโมริและอยู่กับโมริตลอดเวลา ฮาโตริที่วิเคราะห์รูปคดี ซึ่งถ้าตัดคุณโคอิเคะและคุณนายไป และคนร้ายต้องอยู่ในสามคนนี้แน่นอน แต่แล้วโคนันก็คิดวิธีที่คนร้ายใช้ออกพร้อมกับฮันโตริ แต่โคนันก็เกิดอาการอะไรบางอย่างจากอาการเป็นไข้ แต่แล้วโคนันก็ได้ล้มลงเพราะฤทธิ์ของไข้หวัดซึ่งตัวร้อนมาก ก่อนที่รันจะอุ้มไปนอนพักอีกห้องหนึ่ง และฮัตโตริก็ได้บอกว่ารู้แล้วทั้งแผนการและคนร้ายว่าเป็นใคร ซึ่งคนร้ายใช้ช่องใต้ประตูในการนำกุญแจใส่ในกระเป๋าผู้ตาย ซึ่งใช้สกอตเทปแปะที่สายเบ็ด เมื่อคนร้ายฆ่าผู้ตายเสร็จแล้วด้วยเข็มก็เอากุญแจของผู้ตายออกมา และติดเข้าด้วยกัน และร้อยไว้ในกระเป๋า และจัดท่านั่งให้ศพ และลากสายเบ็ดไปที่ประตู และปิดประตูแล้วก็ล็อก และค่อยๆดึงสายเบ็ดให้กุญแจลอดประตูเข้าไป และเข้าไปอยู่ในกางเกง และกระตุกสายเบ็ดออก แค่นี้กุญแจก็จะเข้าไปอยู่ในกระเป๋าของผู้ตายแล้ว ตัดมาที่โคนันที่นอนไข้ขึ้นอยู่ ซึ่งรันก็ได้ไปตามคุณหมอ แต่เมื่อรันกลับมาโคนันก็ได้หายไปแล้ว แล้วก็ตัดมาที่ฮันโตริที่บอกว่าคุณโทชิมิสึนั้นคือคนร้าย และหลักฐานก็คือสายเบ็ดที่เจอในห้องของคุณตาที่ดูทีวีอยู่ ซึ่งคุณตาโทชิมิสึก็สารภาพว่าเป็นคนฆ่าคุณซึจิมุระเอง และแล้วคูโดชิจิก็ได้ปรากฏตัวออกมาและบอกว่าคุณตานั้นไม่ใช่คนร้าย และบอกอีกว่าการสันนิษฐานของฮันโตรินั้นมีข้อผิดพลาดอยู่ เพราะตอนที่ฮันโตรินำกุญแจใส่กระเป๋าของผู้ตายนั้น มันอยู่ในกระเป๋านอก ไม่ใช่กระเป๋าเล็ก แบบในตอนที่พบศพ เพราะสารวัตรที่นั่งอยู่ทำให้กุญแจอยู่ได้แค่กระเป๋านอก เพราะรูปร่างอ้วน และสายเบ็ดที่พบก็เป็นของคนร้ายที่ทิ้งไว้และใส่ร้ายคุณตาให้รับผิดแทน และคุณตาก็ยอมรับผิดก็เพราะต้องการรับผิดชอบแทนใครบางคน และในตอนที่พวกเราเข้ามาในห้องนี้ก็มีเพลงที่เปิดอยู่ ก็เพราะเอาไว้กลบเสียงของผู้ตายที่ถูกฆาตกรรม และหนังสือที่ตั้งไว้ก็เพื่อบังใบหน้าของผู้ตายที่ถูกเข็มแทง นั่นหมายความว่าผู้ตายถูกฆ่าในตอนที่พวกเราเข้ามาที่นี่ และคนร้ายก็คือคุณนายนั่นเอง ซึ่งตอนที่เข้ามาผู้ตายยังมีชีวิตอยู่ และคุณนายก็แกล้งทำเป็นไปปลุกผู้ตาย และใช้เข็มพิษแทงขณะที่ยังหลับอยู่ และที่เชิญนักสืบมาก็เพื่อเป็นพยานในห้องปิดตาย และหลักฐานก็คือเข็มยาพิษที่อยู่ในพวงกุญแจของคุณนาย ซึ่งคุณนายก็สารภาพและบอกว่ายูกิโกะนั้นก็คือลูกสาวของเธอ ที่เกิดกับสามีคนก่อนเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ซึ่งสามีคนก่อนนั้นถูกคุณสุจิมุระป้ายสีและต้องติดคุก และแย่งเธอมาจากสามี และคุณนายก็มารู้เรื่องเพราะตอนคุณสุจิมุระเห็นรูปของยูกิโกะเข้าและหลุดปากเล่าเรื่องทั้งหมด ซึ่งคุณตาที่อยากชดเชยความผิดให้กับคุณนายจึงยอมรับว่าเป็นคนร้าย ก่อนที่ตำรวจจะพาเธอไป แต่เมื่อชินิจิมีอาการหวัดอีกครั้ง รันจึงไปตามหมอ ซึ่งฮัตโตริก็ยอมรับว่าชินิจินั้นเก่งจริงๆ และยอมรับให้ชินิจิเป็นที่หนึ่ง และชินิจิก็ได้รีบวิ่งหนีรันที่ตามหมอมา เพราะเขากำลังกลับกลายเป็นเด็กอีกครั้ง ก่อนที่รันจะเปิดประตูห้องน้ำและก็พบโคนันที่ใส่ชุดตัวใหญ่ ก่อนที่โคนันจะบอกว่าพี่ชินิจิถอดเสื้อและวิ่งไปทางนั้นแล้ว และโคนันก็ได้ล้มลงสลบไป ซึ่งโคนันที่ฟื้นก็คิดถึงเหตุการณ์ตอนที่เขาโตขึ้นก็อาจเป็นผลมาจากเหล้าจีนโคนันจึงดื่มเหล้าที่วางอยู่แต่รันก็ได้มาห้ามทันแล้วก็จบคดีฆาตกรรมนักการทูตตอนแรกและตอนจบ เปิดมาที่โคนันที่มาห้องสมุดกับแก๊งนักสืบเยาวชน ซึ่งโคนันก็ได้พบหนังสือต่างประเทศที่ห่อไว้ก่อนที่ผู้ดูแลจะมาบอกโคนันว่าหนังสือนี้ไม่ใช่ของเล่นแล้วก็ตัดมาที่สารวัตรเมงูเระที่มาพบกับผู้ดูแลห้องสมุดโคนันที่ได้รู้จึงได้วิ่งตามและไปที่ลิฟต์แต่ลิฟต์ก็ได้เตือนเพราะมีน้ำหนักเกินแก๊งนักสืบเยาวชนจึงวิ่งลงทางบันไดแทนตัดมาที่คุณซึงาวะที่คุยกับสารวัตรเพราะเรื่องของคุณทามาดะที่เป็นผู้ดูแลคนที่หายตัวไปสองวันแล้วซึ่งคุณธรรมดาก็ทำงานครั้งสุดท้ายที่นี่ก่อนจะหายตัวไปก็แปลว่าเขาอาจยังอยู่ในห้องสมุดและอาจเสียชีวิตไปแล้วแต่หมวดทาคางิที่หาจนทั่วห้องก็หาไม่เจอสารวัตรจึงได้พาตำรวจกลับตัดมาในตอนเย็นแก๊งนักสืบเยาวชนก็ได้แอบเข้ามาในห้องสมุดแต่แล้วลิฟต์ก็ได้ทำงานและมีคนกำลังขึ้นมาโคนันและเดอะแก๊งก็ได้ไปหลบและคนที่ขึ้นมาก็คือคุณซึงาวะและเขาก็ได้เดินไปที่ห้องสมุดโคนันเลยเดินตามไปก็พบคุณซึงาวะที่พูดถึงคุณธรรมดาที่ตายไปแล้วเพราะเห็นสิ่งนี้เข้า และคุณธรรมดานั้นได้ตายและอยู่ในห้องสมุดแห่งนี้แต่แล้วเกนตะก็ทำให้คุณซึงาวะรู้ตัวคุณซึงาวะจึงไล่ตามหาแต่ก็ไม่พบพวกโคนันตัดมาที่คุณซึงาวะที่กำลังกลับออกไปโคนันก็ได้ไปดูที่หนังสือที่นำเข้าต่างประเทศแต่ในนั้นก็มีแต่กล่องเปล่าก็แปลว่าคุณซึงาวะต้องเอาไปซ่อนในห้องสมุดที่ไหนสักที่ทุกคนจึงช่วยกันตามหาตัดมาที่คุณซึงาวะที่กำลังกลับอยู่ดีๆไฟในห้องสมุดก็ได้เปิดเพราะอายุมินั้นเปิดไฟเพื่อหาของทำให้คุณซึงาวะรู้ตัวว่ายังมีคนอยู่ในห้องสมุดตัดมาที่พวกโคนันที่พบหนังสือซึ่งข้างในนั้นก็มียาเสพติดอยู่ซึ่งคุณซึงาวะซ่อนไว้ที่นี่และค่อยนำไปขายแต่คุณธรรมดาอาจมาพบเข้าจึงถูกฆ่าปิดปากโดยคุณซึงาวะ ขณะที่พวกโคนันกำลังลงไปแจ้งตำรวจก็หารู้ไม่ว่าคุณซึงาวะได้รู้ตัวแล้วและรู้เรื่องทุกอย่าง และคิดที่จะจัดการเด็กๆเพื่อปิดปากตัดมาที่โคนันที่ตามหาศพแต่ก็หาไม่เจอแต่แล้วโคนันก็นึกถึงลิฟต์ที่น้ำหนักเกินเพราะขึ้นเกินเจ็ดคนโคนันเลยรีบวิ่งไปที่ลิฟต์และโคนันก็กดลิฟต์และพวกเราก็จะรู้กันว่าศพนั้นอยู่บนหลังคาลิฟต์นั่นเองและที่ลิฟต์ดังเพราะมีคนขึ้นเกินเจ็ดคนไม่ใช่เพราะพวกแก๊งนักสืบเยาวชนแต่เป็นศพที่อยู่บนหลังคาต่างหากแต่แล้วขณะที่ลิฟต์ขึ้นคุณซึงาวะก็ได้โผล่มาพร้อมกับลิฟต์โคนันจึงได้บอกแผนกับทุกคนและล่อคุณซึงาวะจนพวกโคนันหนีลงลิฟต์ไปได้แต่คุณซึงาวะก็ได้ขังทุกคนไว้ที่นี่และตามไล่ล่าแก๊งนักสืบเยาวชนแต่ด้วยแผนการของโคนันก็สามารถจัดการกับคุณซึงาวะได้และแล้วตำรวจก็มาทันทีและจับหัวหน้าซึงาวะและจัดการเรื่องยาเสพติดและศพของคุณธรรมดะซึ่งโคนันก็ได้บอกลาทุกคนและวิ่งกลับไปที่สำนักงานและไปเอาเหล้าจีนและไปที่บ้านของด็อกเตอร์อากาสะเพื่อดื่มเหล้าแต่แล้วโคนันที่ดื่มก็ไม่ได้คืนร่างเดิมแล้วก็จบคดีฆาตกรรมในห้องสมุด เปิดมาที่โมริที่มาซ้อมตีกอล์ฟเพราะจะลงแข่งขันกอล์ฟร่วมกับโยโกะแต่โมริก็ห่วยซะเหลือเกิน แต่แล้วก็มีผู้จัดการพร้อมกับลูกน้องอีกสามคนมาตีกอล์ฟด้วยกันผู้จัดการคนนี้ชื่อทาจิบาน่า คนนี้ชื่อยาสึอิคนนี้ชื่อโอคุโบะและคนนี้ชื่อมินามิตัดมาที่คุณโอคุโบะนั้นได้กดลูกกอล์ฟให้ผู้จัดการซึ่งโคนันที่เบื่อโมริก็ได้ไปดูคนอื่นตีซึ่งคุณยาสึอินั้นก็ได้ประจบผู้จัดการโดยการแบ่งลูกกอล์ฟของตัวเองไปให้แต่แล้วคุณมินามิก็บอกโคนันว่าอย่ายืนดูตรงนี้ดีกว่าเพราะมันอันตรายจากคุณยาสึอิที่ตีห่วยมากๆโคนันเลยกลับไปดูโมริซ้อมต่อและตัดมาที่คุณทาจิบาน่าผู้จัดการที่เปลี่ยนไม้ส่วนคุณยาสึอิก็ขอตัวไปซื้อกาแฟ แต่แล้วก็ได้เกิดระเบิดขึ้นตรงผู้จัดการและโคนันก็ได้ยินเสียงกระทบของอะไรบางอย่างแต่เมื่อเข้าไปดูผู้จัดการเขาก็ได้เสียชีวิตไปซะแล้วและก็ตัดมาที่สารวัตรที่ได้มาที่เกิดเหตุผู้ตายชื่อทาจิบาน่าซึ่งทุกคนมาตีกอล์ฟด้วยกันบ่อยๆเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจหาหลักฐานก็ได้รู้ว่าระเบิดต้องอยู่ในลูกกอล์ฟหลังจากตีลูกกอล์ฟระเบิดก็จะทำงานซึ่งร่มกอล์ฟนี้เป็นเส้นสีแดงทั้งที่ที่นี่มีแต่เส้นสีฟ้าก็แปลว่าคนร้ายใช้ลูกกอล์ฟสีแดงเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าเป็นระเบิดและทั้งสามคนก็มีความแค้นต่อผู้จัดการทั้งนั้นคุณโอโคโบะถูกขโมยไอเดียไปเป็นของตัวเองตั้งสามครั้งคุณมินามิเสนอไอเดียอะไรไปก็ถูกปฏิเสธตลอดคุณยาสึอิถูกผู้จัดการแย่งแฟนและโมริก็บอกว่ารู้แล้วว่าใครคือคนร้ายและวิธีที่คนร้ายใช้ก็คือใส่ลูกกอล์ฟที่มีระเบิดร่วมกับลูกกอล์ฟธรรมดาที่ผู้จัดการกำลังจะตีซึ่งคุณมินามิหลุดพ้นจากผู้ต้องสงสัยเพราะไม่ได้แตะลูกเลยก็มีแค่คุณยาสึอิและคุณโอคุโบะที่สามารถใส่ลูกกอล์ฟที่มีระเบิดไปให้ผู้ตายได้ และคุณยาสึอิก็รีบตีให้เสร็จไวๆเพราะกลัวลูกกอล์ฟจะระเบิดและตอนที่ลูกกอล์ฟระเบิดนั้นคุณยาสึอิก็ไม่อยู่ส่วนคุณโอคุโบะและมินามิก็ไม่น่าถูกต้องสงสัยเพราะได้ถูกแรงระเบิดไปด้วยแต่แล้วคุณยาสึอิก็บอกว่าเพราะที่เขาออกไปก็เพราะต้องซื้อกาแฟให้ผู้จัดการทุกครั้งหลังตีเสร็จสารวัตรจึงตรวจดูกระเป๋าของคุณยาสึอิก็พบลูกกอล์ฟที่คาดด้วยสีแดงโคนันที่คิดเรื่องคดีและจำเรื่องเสียงที่กระทบอะไรบางอย่างได้โคนันเลยวิ่งไปดูที่สนามก็พบลูกกอล์ฟที่ถูกแรงระเบิดจากดินปืนและโคนันก็รู้แผนของคนร้ายว่าใครกันแน่ที่เป็นคนร้ายตัวจริงขณะที่คุณยาสึอิกำลังถูกนำตัวไปโรงพักโคนันก็ได้ยิงยาสลบใส่โมริและได้บอกว่าคุณยาสึอิไม่ใช่คนร้ายและเรื่องที่ผู้ตายไปตีกอล์ฟที่ใส่ระเบิดนั้นมันผิดและโมริก็โยนลูกกอล์ฟที่โคนันพบให้ดูในตอนที่ระเบิดทำงานนั้นผู้ตายได้ตีลูกกอล์ฟลูกนี้ไม่ใช่ลูกที่มีระเบิดอยู่แต่คนร้ายใส่ลูกกอล์ฟที่มีระเบิดไว้ในหัวของไม้กอล์ฟและลูกกอล์ฟนั้นได้ระเบิดหลังจากที่ผู้ตายตี และคนร้ายก็เอาเศษลูกกอล์ฟที่ติดระเบิดไว้มาวางเพื่อทำให้คิดว่าผู้ตายตีลูกกอล์ฟที่มีระเบิดนั่นเองซึ่งคนที่นำไม้กอล์ฟของท่านประธานไปซ่อมก็คือคุณมินามิและเพื่อบีบให้คุณยาสึอิเป็นผู้ต้องสงสัยจากการที่คุณยาสึอิไปสั่งกาแฟและไม่อยู่ในตอนเกิดเหตุและเขาก็ได้แกล้งรับแรงระเบิดเพื่อรอดพ้นจากผู้ต้องสงสัยซึ่งคุณมินามินั้นมีแผลแค่ตรงศอกกับตรงเข่าด้านซ้ายเท่านั้นเพราะเขาได้ยกแขนมาบังและยืนอยู่หลังเสานั่นเองเพราะรู้ว่ามันจะระเบิดแต่แล้วคุณมินามิก็สารภาพว่าเกลียดผู้จัดการทาจิบาน่ามาตลอดเพราะถูกปฏิเสธเรื่องไอเดียและต้องการแก้แค้นแล้วก็จบคดีฆาตกรรมสนามฝึกซ้อมกอล์ฟ ก็จบไปแล้วสำหรับโคนันตอนที่ สี่สิบเก้า ถึงตอนที่ ห้าสิบสอง ถ้าผิดพลาดประการใดก็สามารถเม้นและติชมไว้ที่ใต้ล่างคลิปได้เลยแต่ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยและวันนี้เราก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับ